ไงไมลี่ไงชิล่าเออแบบว่าสวัสดีครับ โอ้โห ต้องจับมือสินะ สวัสดีทุกคน ฉันชอบอ่านหนังสือ และได้เกรดสี่เสมอ ส่วนฉันชื่อเควนติน กีฬาคือชีวิตของฉัน ฉันชื่อไมลี่ ชอบแฟชั่นและเสื้อผ้าสวยๆ โอ้โห อะไรกันเนี่ย นี่มันของขวัญ มาเริ่ม challenge กันเถอะ เฮ้ย ช็อกโกแลตเล็กนิดเดียวเองอะส่วนฉันในขนาดกลาง โอ้โห ทุกคนดูสิ ช็อกโกแลตขนาดมหาลัยเลย โอ้ เควนติน แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้ว ไมลี่เริ่มก่อนเลย แน่นอน ขอบคุณนะทุกคน มาลองกัน อืม อร่อยจังเลย ฉันชอบนะ นี่มันฟินมากเลยนะ โอ้โห หมดแล้วอ่ะ ก็ได้ เควนตินตานายแล้ว เย้ ฉันจะพยายามไม่เร่งรีบ เพื่อยืดเวลาแห่งความสุขให้นานๆ แต่ว่าคงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันอร่อยจนหยุดกินไม่ได้จริงๆเลย ช็อกโกแลตอร่อยเหลือเชื่อ ยังดีที่เหลืออีกตั้งสองชิ้นน่ะเอ้ย ไมลี่ อะไร จะไม่แบ่งฉันเลยเหรอ ขอร้อง อืม ก็ก็ได้ เอาไปสิ ได้แน่นอน สำหรับเธอไม่กินเหนียวหรอก ขอบคุณนะเควนติน นายใจดีจัง กินให้อร่อย โอ้ไม่นะ ช็อกโกแลตของฉันละลายแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ยังมีลูกกวาดอยู่ และช็อกโกแลตก็เลียได้ด้วย อืม อร่อย ยำยำยำ แบบนี้ไม่จำเป็นต้องล้างมือด้วยซ้ำ โอ้โห ชีล่าคิดอะไรได้เนี่ยน่าสนใจจัง ใช่แล้ว ฉันกำลังสร้างบ้านช็อกโกแลต อืม ลูกกวาดใหญ่มาก แล้วก็อร่อยด้วย ฉันก็อยากลองเหมือนกัน อืม จริงด้วย พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย อย่ามายุ่งกับบ้านของฉันนะ นี่มันอร่อยเหลือเชื่อ หยุดกินไม่ได้แล้ว พวกเธอ ใจร้ายจัง กินบ้านของฉันหมดเลย อืม พอฉันกิน ฉันก็ไม่ได้ยินอะไรเลย นี่เป็นมันฝรั่งทอดที่เล็กที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลยอะ ฉันได้ขนาดกลาง ฉันมีความสุข ไม่อยากจะเชื่อ อีกฉันที ฉันกำลังฝันอยู่หรือเปล่า มันคือพริงเกิลส์กระป๋องยักษ์ ชีล่า เธอจะลองก่อนนะ ก็ได้ ในฐานะคนแรก ฉันจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจัง การกินมันฝรั่งทอดให้หมดในครั้งเดียว อืม อร่อย เควินติน ตอนนี้ตามไมลี่แล้ว ใช่ตาเธอ
หืม
แต่ว่าฉันชอบกินรสชีสนะ โอ้โห นายเห็นเหมือนกันปะเธอทำแบบนั้นได้ยังไงอะ ไม่อยากจะเชื่อเลย
No.
ไม่ รสหัวหอมไม่อยากกิน รสเผ็ดก็ด้วยอะ แต่รสสตรอเบอรี่สิ เราไม่ไหวแล้วต้องลอง อืม ทั้งกรอบแล้วก็อร่อย ดีมากๆ ไมลี่แบ่งให้ฉันด้วยใช่ไหม อืม ขอบคุณนะ แล้วก็อร่อยจริงๆด้วย นี่ นายยังเป็นของตัวเองนะ ก็จริงสิ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าต้องใช้บันไดเพื่อกินมันฝรั่งทอดนะ โอ้ไม่นะ ฝาจะหล่นมาโดนฉัน โทษทีนะชิลล่ามันเป็นอุบัติเหตุนะ อืม มันฝรั่งทอดอร่อยเหลือเชื่อ ยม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  เอ้ยเอ้ย อืม ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันก็ได้กินเหมือนกัน แต่ว่าฉันชอบรสสตรอเบอรี่มากกว่า โอ้โห ฝนตกเป็นมันฝรั่งทอด สุดยอดไปเลย อืม เจ๋งจัง ฉันกินแบบนี้ได้ทั้งวัน สาวๆ ฉันเริ่มจะอิ่มแล้วล่ะ ชิ้นสุดท้าย อืม สุดยอดเลย ฉันพอใจมาก พวกเธอก็เหมือนกันนี่นะ ฉันได้ขนมที่เล็กที่สุดเลย โชคร้ายชะมัด โอ้โห ฉันไม่เคยเห็นขนมมากมายขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ถังของฉันเป็นยังไงบ้างล่ะ ชอบไหม ฉันก็ด้วย เควนตินนายเริ่มก่อน โอ้ยก็ได้ เล็กขนาดนี้ฉันกินได้หมดเร็วแน่ ตอนนี้แหละ โอ้ยหลับไม่ได้อะ แย่ที่สุดเลย หัวเราะกันทำไมเนี่ยสาวๆ โอ้ยก็ได้ กินแบบนี้แล้วกัน ฉันกินแล้ว งั้นก็ตอนนี้ถึงตาฉัน อืม สิบเต็มสิบไปเลย เป็นลูกกวาดที่น่าทึ่งมาก ทีนี้ฉันจะลองบะหมี่กัน เออใช่ มันดีมากเลย อะไรอะ นี่เควนติน โอ้ยโดนจับได้ซะแล้ว เอาถังของเธอขึ้นไปสิ เออดูเหมือนชีล่าจะอารมณ์ไม่ดีฮะตลกจังเลย นี่อะไรกันเนี่ยใครเป็นคนทำอ่ะ อืมขอโทษนะทุกคนแต่ฉันรอไม่ไหวแล้วฉันหิวมากๆเลยอาย โห สุดยอดอะ ลุยกันเลยทุกคน โดริโต้น้อยน่ารักจัง ฉันได้ขนาดธรรมดา เดาสิว่าใครได้ใหญ่ที่สุด ไมลี่เธอรุยก่อน โอ้ย ก็ได้หวังว่ามันจะไม่เผ็ดนะ มาลองกัน โอ้ย เดาแล้วไง Oops ไม่ต้องถามเลยแล้วใครต่อล่ะ มันคือมันฝรั่งทอดรสเผ็ด แต่ว่า ฉันจะจุ่มกับนม แล้วความเผ็ดจะหายไป ใช่แล้วฉันคืออัจฉริยะ ก็จริงแต่ว่าเธอต้องดื่มนมด้วยนะ ให้ตายเถอะ มันต้องเผ็ดมากแน่ๆ เฮ้ย ถ้าเควนตินไม่ถามฉันคงไม่ต้องดื่มนะ ฮ่า เผ็ดจังเลย เธอโอเคไหม โอ้ไม่นะอย่าบอกว่าฉันต้องกินมัน ฉันกลัว แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่อันตรายเท่าไหร่ แถมยังอร่อยด้วยซ้ำ ใช่แล้วฉันชอบ ทีนี้ ดูเหมือนว่ามันจะเริ่มแล้วเออ บ้าไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของเราแล้วเจอกันใหม่นะบาย